แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะ ศบคยกระดับ 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ด่วนศบคยกระดับ 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค แถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประจำวันที่ 2 มกราคม 2564 ว่าการประชุมศบคช่วงเช้าวันนี้มีการกำหนดพื้นที่ที่ประกาศใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 เวลา 6 นาฬิกาจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 นาฬิกาดังนี้ พื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัดนะคะ ตาก นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง ชุมพร ระนอง กรุงเทพ พื้นที่ควบคุม 11 จังหวัดนะคะ สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุราษฎร์ธานี พังงา พื้นที่เฝ้าระวังสูง 38 จังหวัด ก็คือจังหวัดที่เหลือของประเทศไทย 38 จังหวัดนะคะ และพื้นที่เฝ้าระวังไม่มีนะคะ นอกจากนี้ ศบคยังร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข หรือ EOC หรือ EOC ของกระทรวงสาธารณสุข ประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ขณะเดียวกันที่ประชุมศบค ได้นำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ภายในประเทศพบว่า 1. จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและกระจายไปตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ เพิ่มขึ้นโดยมีรูปแบบการแพร่ระบาดที่ต้องเฝ้าระวังเข้มข้นดังนี้ ผู้ติดเชื้อหลายคนทราบดีว่าตนเองได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง หรือร่วมกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ แต่ไม่ยอมกักกันตัวเองหรือไม่หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่นหรือไม่เข้าไปปรึกษาแพทย์ ทำให้เกิดการแพร่ไปยังผู้อื่นในสถานที่ต่างๆ ตลอดจนยังมีกิจกรรมลักลอบมั่วสุมโดยผิดกฎหมาย โดยเฉพาะการเล่นการพนันซึ่งเกิดขึ้นโดยทั่วไป รวมถึงยังมีการมั่วสุมแบบเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งด้วย 2. จำนวนผู้ติดเชื้อและมีอาการต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล มีจำนวนมากขึ้นและจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องทบทวนมาตรการป้องกันภาพรวม 3. ภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม มีความตระหนักถึงผลกระทบของการแพร่ระบาด และให้ความร่วมมือกับมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังขาดความระมัดระวังในมาตรการที่ศบค.ขอความร่วมมือ จึงมีความจำเป็นต้องบูรณาการดำเนินมาตรการป้องกันภาพรวม จากสถานการณ์ดังกล่าว ถ้าเราใช้มาตรการที่มีอยู่ ซึ่งเป็นมาตรการที่ตามกันไปก็คงยาก เราต้องปรับมาตรการขึ้นมาวันนี้คุยกันทั้งใน EOC กระทรวงสาธารณสุข มาตรการต้องนำการติดเชื้อ เพราะถ้าปล่อยให้เป็นไปตามปกติเรา แล้วเราวิ่งไล่ตามไล่แก้หาจำนวนเตียงมารอผู้ป่วยอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องลดจำนวนผู้ป่วย มาตรการจะต้องเข้มข้นขึ้น จังหวัดที่เป็นสีแดงต้องเข้มในการดูแล จังหวัดที่ยังไม่ได้เป็นสีแดง เป็นสีส้มก็ต้องเข้มด้วย รวมถึงตามแนวชายแดน นายแพทย์ทวีสินกล่าวนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดนะคะ ศบค.ยกระดับ 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด